สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวเช้านี้กับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live นะครับ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้อยู่กันหนาแน่นนะครับ ผมนพรัชเฉลิมมงคล ร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท คุณพิธิการตุลาชม และคุณจนินภักดีธรรมครับ ประเด็นที่เรากำลังติดตามอย่างใกล้ชิดคงหนีไม่พ้นเรื่องของเหตุยิงกราดที่นครแอตแลนตาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาในเวลาตามเวลาในสหรัฐที่คุณพินิจการมีอัปเดตสถานการณ์มานำเสนอใช่ไหมครับ
ครับผมล่าสุดเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของ รัฐจอร์เจียนะครับออกมาระบุว่านายโรเบิร์ตอารอนลองนะครับผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุกราดยิงในร้านนวดสปาสามแห่งในจอร์เจียเนี่ยน่าจะมีเหตุจูงใจมาจากการ การมีเพศสัมพันธ์นะฮะการ
อืม
มากกว่าที่เป็นเหตุจากความเกลียดชังทางเชื้อชาติแต่เรื่องนี้ยังไม่สรุปนะฮะเพราะว่ายังต้องใช้เวลาสืบสวนสอบสวนกันต่อไปเพราะว่าหลังจากที่นายนาย โรเบิร์ตอารอนลองเนี่ยก่อเหตุเมื่อเมื่อเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะครับคือคือสรุปแล้วคือก่อเหตุอยู่สาม สามที่
ครับ
แต่ที่แรกก็คือที่บริเวณ ของเชโรกีเคาน์ตี้ทางตอนเหนือของนครแอตแลนตาประมาณหกสิบกิโลเมตรยิง ผู้มีผู้เสียชีวิตในในสปาที่นั่นนะฮะประมาณสี่คนเป็น
อืม
ชาวเอเชียนสองคนเป็นชาวผิวขาวสองคนนะครับแล้วมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนในที่แห่งนี้แล้วก็ในอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาก็มาก่อเหตุได้ในลักษณะเดียวกันที่สปาอีกสองแห่งในใจกลางเมืองแอตแลนตาเลยนะครับ
ครับ อืม
มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงชาวเอเชียทั้งหมดสี่คน นี่คือที่เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นแต่เมื่อวานแล้วก็พยายามหาคำตอบมาขณะเดียวกันในอีกสองชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสกัดจับนายอารอนลองคนนี้ไว้ได้ทางตอนใต้ของรัฐจอร์เจียนะครับขณะขณะมุ่งหน้าไปทางฟลอริดาแล้วก็ก็นำมานำมากักขังและสอบปากคำจนได้ได้เหตุผลว่า สาเหตุจากการสอบปากคำนะสาเหตุเกิดขึ้นจากการเขาบอกว่าเขามีลักษณะการไปเที่ยวที่สถานสปาแห่งนี้แล้วก็
อืม
แล้วก็มีลักษณะของการ เสพติดการเพศสัมพันธ์ในในเบื้องต้นตำรวจสรุป
อืม
อืม
มาอย่างนี้นะครับเหตุเกิดดังกล่าวเนี่ยทำให้ ในเกิดปฏิกิริยาในหลายพื้นที่เพราะว่ามีความกังวลว่ามามันมันมีสาเหตุมาจากความเกลียดชังทางเชื้อชาติหรือเปล่าเพราะหกคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นชาวเอเชียทั้งหมดขณะเดียวกันก็เกิดท่ามกลางกระแสความเกลียดชังทางเชื้อชาติที่เกิดขึ้นในหลายแห่งทั่วอเมริกาก็มีความ
ครับ อื ม
มีปฏิกิริยาจากกลุ่มชาวเอเชียขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
อืม ฮะทราบมาว่าทางคุณพินิจการได้พูดคุยกับชุมชนชาวไทยที่อยู่ในนครแอตแลนตาเกี่ยวกับประเด็นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลังเกิดเหตุเราก็ตั้งข้อสงสัยว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะฮะในเบื้องต้นผมสอบถามไปยังชุมชนไทยที่นั่นได้พูดคุยกับคุณอัดแดนวงนะครับเจ้าของร้านอาหารไทยซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบนาทีเองนะครับเขาเขา
อืม อืม
อืม
เขา เล่าให้ฟังถึงในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ในช่วงนั้นว่า ทันทีที่ทราบเหตุเนี่ยตอนเกิดเหตุจุดแรกเนี่ยเขายังไม่กังวลเท่าไหร่แต่พอเกิดเหตุจุดที่สองเนี่ยตอนนั้นยังไม่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ทำให้เขาเขากังวลมากเพราะว่าเป้าหมายในการลงมือเนี่ยอยู่ที่ร้านของคนเอเชียพอเกิดเหตุจุดจุดที่สองปุ๊บเนี่ยแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยเขาเริ่มสั่งปิดร้านทันทีแล้วก็ให้ทุกคนกลับบ้านนะครับคือเขากลัวมากเขายอมรับว่าเขากลัวมาก
อืม อืม อืม
ความกลัวเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นผสมผสมปนเปไปกับเรื่องกระแสความเกลียดชังทางเชื้อชาติด้วยแม้ล่าสุด ทางเจ้าที่ตำรวจจะออกมาระบุว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องแต่ก็ยังไม่แน่ไม่แน่ไม่ชัดเจนนะครับว่าเกี่ยวข้องกับมีจุดมุ่งหมายในด้านความเกลียดชังทางเชื้อชาติหรือเปล่าในในส่วนของผู้ลงมือเองครับ
อืม
คุณพินิจการพอทราบไหมว่า เมืองใหญ่ๆในอเมริกาหรือรัฐต่างๆเนี่ยรัฐไหนที่มีร้านประเภทร้านนวดร้านสปาเยอะเป็นพิเศษนะครับของไทย
ถ้าเยอะที่สุดน่าจะอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับเขามีมีรวมตัวกันเป็นสมาคมเลยนะครับทาง
อืม
ทางแคลิฟอร์เนียอย่างลอสแองเจลิสเองน่าจะมีหนาแน่นที่สุดน่าจะมี สองร้อย สามร้อย แห่งเท่าที่เราได้ตรวจสอบมาจากผู้สื่อข่าวของเราที่นั่นทางทางเจ้าหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ของสมาคมเองนายกสมาคมก็ออกมาระบุถึงมาตรการป้องกันแล้วก็แรงกระเทือนจากเหตุการณ์จากแอตแลนตาในครั้งนี้นะครับก็มีความระมัดระวังและมีความหวาดกลัวกันมากขึ้นทุกคนก็ต่างต่างระมัดระวังมากขึ้นเจ้าที่ตำรวจก็ให้ความ เข้มงวดกวดขันในในจุดที่บริการร้านสปาร้านนวดในหลายแห่งมากขึ้นครับ
ครับ เห็นได้ข่าวว่าทางสมาคมเนี่ยบอกนะครับบอกว่าในส่วนของวันนี้ซึ่งเป็นหนึ่งวันหลังกันวันเกิดเหตุเนี่ยตำรวจ แอล เอ พี ดี เนี่ยก็ได้มีการนัดประชุมนะฮะกับผู้ประกอบการร้านเพื่อที่จะเอ่อยกระดับเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ยังต้องดูกันต่อไปแต่เหตุการณ์นี้ก็ยังยังต้องจับตาดูกันต่อว่าจะมีเมื่อเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีกลุ่มที่เลียนแบบได้ซึ่งเพื่อความไม่ประมาทในหลายเมืองอย่างเช่นนิวยอร์กเองแอตแลนตาที่เกิดเหตุเองหรือว่าที่ลอสแองเจลิสหรือว่าที่เมืองใหญ่หลายเมืองก็ต้องระมัดระวังในชุมชนชาวเอเชียหรือสถานประกอบการนวดและสปาที่ที่เกิดขึ้นครับ
อืม
ครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยพอทราบไหมว่าสถานกงสุลแล้วก็สถานทูตสหรัฐเนี่ยมีแนวทางออกมาประกาศออกมาหลังเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่ครับ
ครับเราตรวจสอบไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยนะครับก็ได้ได้มีประกาศแถลงการเตือนคนไทยนะครับให้งดเว้นเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าในที่ที่รัฐจอร์เจียหรือนครแอตแลนตาเองเนี่ยก็ได้ประสานทางกงสุลกิตติมศักดิ์ที่นั่นที่จะเปิดให้รับ
อืม
ให้ส่งความช่วยเหลือทันทีที่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับแต่หวังว่าเราเราคงจะไม่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เปิดช่องทางการช่วยเหลือตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สถานทูตได้ประกาศเตือนไว้แล้วแล้วก็นอกจากนี้ยังบอกว่ายังจับตามองเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเอเชียหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนไทยได้นะครับก็ทางสถานทูตก็ไม่ละเลยคนไทยครับยังดูแลอยู่ครับ
ครับ และในช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางสวแทมมี่ดักเวิร์ธนะฮะวุฒิสมาชิกสหรัฐเชื้อสายไทยจากรัฐอิลลินอยส์เนี่ยก็ได้ออกแถลงการณ์เหมือนกันนะครับโดย
อืม
แสดงจุดยืนนะครับบอกว่าการเลือกปฏิบัติหรือว่าการเหยียดคนเอเชียนอเมริกันเนี่ยว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนอเมริกันโดยทั่วไปเนี่ยถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะแล้วก็เรียกร้องนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้คนรู้สึกโกรธอย่างเข้าใจได้นะหลังจากที่เกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะต่อเรื่องความรุนแรงต่อชาวเอเชีย
อืม
ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับ บอกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกำลังเรียนรู้ถึงแรงจูงใจแล้วก็เบื้องหลังของอาชญากรรมครั้งนี้ แต่ว่าต้องให้การตรวจสอบเนี่ยทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำได้อย่างสมบูรณ์นะว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับ เธอบอกนะครับว่าหากยังคงมีการปฏิบัติต่อชาวเอเชียนอเมริกันที่ ยังเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยทำงานหน้าด่านนะแล้วก็ถูกโทษว่าเป็นส่วนหนึ่งของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเธอบอกว่าเป็นเป็นการเหยียดเชื้อชาติสีผิวนะครับ
อืมครับ
คุณแทมมี่ยังได้พูดถึงเรื่องนี้ในประเด็นเรื่องปืนด้วยนะครับโดยเรียกร้องให้คอนเกรสเนี่ยเดินหน้าออกออกกฎหมายเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าอาวุธปืนนั้นจะไม่ตกอยู่ในมือของบุคคลอันตรายครับ
อืมครับ
คุณนพรัตน์มีเรื่องราวจากคุณเจนีนด้วยใช่ไหมวันนี้ที่เกี่ยวข้อง
อืมใช่ ครับคุณคุณจินีนมีสถิติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีสถิติมามาบอกกันนะคะ จากองค์กรยุติความเกลียดชังต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียและหมู่เกาะแปซิฟิกค่ะ หรือกลุ่ม
อืม
Stop เอ เอ พี ไอ Hate นะคะ ก็ตัวเลขที่ออกมานะคะ ก็บอกว่าคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียในสหรัฐค่ะ ตกเป็นเป้าของการถูกคุกคาม หรือทำร้ายร่างกายเนื่องจากความเกลียดชังทางด้านเชื้อชาติมากถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครั้งนะคะคุณนพรัตน์
อืมครับ
ภายในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งปีเองนะคะ องค์กรดังกล่าวดังกล่าวเนี่ยค่ะ ได้เริ่มบันทึกเหตุการณ์การคุกคามของคนเอเชียในสหรัฐตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในปีที่แล้ว ซึ่งถ้าเราจำได้กันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลสหรัฐเริ่มประกาศว่าโรคโควิดแพร่ระบาดในอเมริกา องค์กร Stop เอ
อืม
เอ พี ไอ Hate เนี่ยค่ะ ก็เก็บสถิติมาจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เลยก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งปีนะคะ ส่วนในปีนี้เองค่ะ
อืม
แม้เวลาจะผ่านไปเพียงไม่ถึงไม่ถึงสี่เดือนเดือนค่ะ สามเดือนเศษๆเองเนาะ เหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวก็เกิดขึ้นกว่า
ครับ
ห้าร้อย ครั้งเลยค่ะ
อืม
ซึ่งหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายคือนายวิชารัตนภักดีนะคะ ชายเชื้อสายไทยวัย แปดสิบสี่ ปี ที่ถูกวัยรุ่นชายทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
อืม
ขณะเดินออกกำลังกายอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้บ้านที่นครซานฟรานซิสโกค่ะ ซึ่งผู้ต้องหาวัยรุ่นคนดังกล่าวได้ถูกควบคุมตัวแล้วนะคะ แล้วก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม VOA Thai ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม
แม้ว่าการคุกคามของชาวเอเชียจะเกิดขึ้นทั่วอเมริกานะคะ อย่างเรื่องที่เราเล่าไปที่แล้วที่แอตแลนตาค่ะ รัฐที่เกิดขึ้นเหตุมากที่สุดนะคะ ก็คือรัฐแคลิฟอร์เนีย จากกรณีทั้งหมดเนี่ยเกิดที่แคลิฟอร์เนียถึง
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รองลงมาก็คือรัฐนิวยอร์กนะคะ มีการคุกคามถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ต้อง ต้อง ต้องบอกอย่างหนึ่งค่ะว่ารัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ มีประชากรชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียมากที่สุดในสหรัฐค่ะ นอกจากนี้ค่ะ องค์กร Stop เอ เอ พี ไอ Hate นะคะ ยังระบุว่าการคุกคามด้านเชื้อชาติค่ะ แบ่งออกเป็น สาม ลักษณะใหญ่ๆ หนึ่ง คือการคุกคามด้านวาจา
อืม ครับ
กันคือการแสดงความรังเกียจต่อชาวเอเชียค่ะ เกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และท้ายที่สุดคือการทำร้ายร่างกายค่ะ ซึ่งคนเอเชียตกเป็นเหยื่อแล้วถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ ผู้ ผู้ที่แจ้งเหตุถูกคุกคามเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง สอง เท่าเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็โดยคิดเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยคนเกาหลี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาวเวียดนาม แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ องค์กรข้างต้นค่ะยังระบุอีกว่า ยอดของคนเอเชียที่ถูกคุกคามในสหรัฐนะคะจำนวนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยที่เรารายงานไป สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครั้งเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้มาก
ครับ
เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้ามาแจ้งนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เขายังบอกว่า
ครับ
จำนวนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเนี่ยแสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย เสี่ยงต่อการถูกเลือกปฏิบัติมาก
อืม
ค่ะ ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะคะ ได้เริ่มแจ้งถึงการถูกคุกคามตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมาปี ขอโทษค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวสหรัฐอยู่ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ มักใช้คำเรียกโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ว่าไวรัสจีน คิดว่าเรายังจำกันได้นะคะ หรือกังฟู
ครับ
กังฟลูก็เป็นการเล่นคำอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ผู้ร่วมก่อตั้งองค์กร
อืม
Stop เอ เอ พี พี เอ เอ พี Hate นางซินเทียชอย
อืม
และหลายหลายๆคนนะคะ ก็กล่าวว่าถ้อยคำดังกล่าวนี้ถือเป็นการเหยียดเชื้อชาติเลยค่ะ ส่วนสำนักข่าว วี โอ เอ นะคะ ได้รายงานว่ากระแสการต่อต้านคนเชื้อสายเอเชียในสหรัฐยังทวีความรุนแรงขึ้นค่ะอย่างต่อเนื่อง โดยยอดการคุกคามคนเอเชียได้พุ่งสูงถึง
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมืองใหญ่ๆตามรัฐต่างๆ ในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
พอเราทราบถึงเหตุการณ์พวกนี้นะคะ เราก็มาดูกันว่าส่วนทางด้านการรับมือเนี่ย รัฐบาลชุดโจไบเดนเนี่ยรับยังไงนะคะ
ครับ
ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามเมื่อเดือนมกราค่ะในเอกสารของฝ่ายบริหารให้หน่วยงานรัฐร่วมต่อต้านและป้องกันอาชญากรรมจากความเกลียดชังที่เกิดขึ้น และเมื่อปลายเดือนและเมื่อในเดือนที่แล้วนะคะ กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐก็ได้มีการจัดอบรมด้านการสืบสวนและการลงโทษผู้กระทำผิด ให้แก่เจ้าหน้าที่กฎหมายและตำรวจหลายร้อยท่านเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ครับขอบคุณมากครับประเด็นเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดผิวยังเป็นสิ่งที่เราพบเห็นในสังคมที่นี่หรือแม้กระทั่งในบางประเทศในช่วงปีที่ผ่านมามากมายนะครับซึ่งเราคงไม่อยากให้เกิดกับใครไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อสายใดก็ตามเราดูต่อไปว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่าอย่างไรนะครับจากประเด็นเรื่องของ hate crime หรือ anti-Asian sentiment นี้เราลองขยับมาดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เราติดตามกันดูเรื่องของจีนกับสหรัฐคุณรัฐพลมีอัปเดตเกี่ยวกับแผนการพบปะของผู้นำสองประเทศใช่ไหมครับ
ครับผู้นำสองประเทศมหาอำนาจสหรัฐกับจีนนะครับคาดว่านะครับว่าทั้งสองคนเนี่ย
อืม
จะมีการพบกันนะฮะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลาโหมกับฝ่ายต่างประเทศเนี่ยได้เจรจากันนะโดยโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยคาดว่าจะมีการพบกันวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับโดยการเป็นการประชุมผ่านวิดีโอออนไลน์หัวข้อก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะฮะ
อืม
รัฐบาลกรุงวอชิงตันนั้นเป็นเจ้าภาพเนื่องในวันคุ้มครองโลกหรือว่า Earth Day นั่นเองนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่เป็นเรื่องหนักๆกว่านั้นจริงอากาศก็เรื่องหนักแต่ว่าหมายความว่าเนื้อหาเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับประเทศในเอเชียนะฮะปัญหาเรื่องเกาหลีเหนือเนี่ยจะถูก
ครับ อืม
พูดพูดคุยกันก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงพบกันที่เอ่อที่ที่阿拉สกานะฮะหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเนี่ยเดินทางกลับจากเอเชียนะ
ครับ อืม
จีนกับสหรัฐก็จะพบกันที่阿拉สกาจากนั้นก็จะถึงอย่างที่ผมพูดคือสีจิ้นผิงกับโจไบเดนก็จะเจอกัน ยี่สิบสอง เมษายนนี้ต้องรอติดตามกันครับ
ครับผมเป็นการประชุมที่หลายคนจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนดีขึ้นหรือไปทางไหนต่อนะครับส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวที่นับว่าเป็นการความสร้างสรรค์ที่น่าสนใจมากจากเกาหลีใต้ครับเป็นเรื่องของพื้นที่เกาะสองเกาะซึ่งอยู่ทางประมาณตะวัน ตกเฉียงเหนือของเกาหลีใต้ชื่อเกาะ พันวอกับเกาะพักจีซึ่งเป็นเกาะที่เล็กมากมีประชากรประชากรโรงงานแค่ร้อยกว่าคนเองซึ่ง
อืม
รัฐบาลตัดสินใจเลือกเป็นพื้นที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ให้ทุกอย่างกลายเป็นสีม่วงการสีม่วงที่ว่านี้พยายามนึกว่าทำอะไรบ้างเริ่มจากการทาสีหลังคาบ้านที่อยู่บนเกาะทั้งหมดให้กลายเป็นสีม่วงไลแลกทาสีบนถนนให้เป็นสีม่วงเฉดอะไรก็พูดไม่ได้นะฮะดูในรูปแล้วก็ยังไม่น่าจะเรียกว่าอะไรแต่เป็นม่วงแล้วมีสะพานต่างๆเพราะเป็นเกาะก็มีทาสีม่วงหรือแม้กระทั่งสะพานข้ามเกาะเกาะสองเกาะนี้เข้ากับแผ่นดินใหญ่นะฮะก็ทาสีม่วงเหมือนกันแล้วก็ประชาชนก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้เป็นสีม่วงปลูกดอกลาเวนเดอร์ปลูกดอกแอสเตอร์ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือประชาชนแต่งชุดสีม่วงทั้งเมือง คือหัวจดเท้าเขาบอกหัวจดเท้าเลยซึ่ง
อืม
ว้าว
สิ่งที่น่าสนใจคือที่ประชากรมีร้อยกว่าคนเนี่ยเพราะว่าคนหนุ่มสาวย้ายออกจากเกาะไปอยู่ที่เมืองใหญ่กันหมดเหลือแต่คนแก่ผู้เฒ่า
อืม
เขาก็บอกอยู่อย่างเงียบๆเหงาๆเพราะรัฐบาลมันนโยบายส่งเสริมนี้เขาก็เห็นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่แต่งไม่ใช่ใครคือคุณย่าคุณยายอายุเจ็ดแปดสิบมาแต่งตัวสีม่วงสวยเพื่อที่จะดึงดูดคนให้มาทำให้แคมเปญซึ่งลงทุนตั้งแต่ปี
โอ้
สองพันสิบห้า แต่เปิดตัว สองพันสิบเก้า กลายเป็นพื้นที่ที่มีคนแห่กันไปเที่ยว สี่แสนคนเกือบ
อืม
ห้าแสน คนตั้งแต่ต้นปีที่ สองพันสิบเก้า ถึงปัจจุบันก็ สอง ปีเศษแล้วนะฮะถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็ทำให้เกาะกายมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ทำให้เอ่อเอ่อ ทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่แบบตื่นตาอย่างที่บอกพยายามต้องจินตนาการทุกอย่างสีม่วงอาหารเขาบอกว่าข้าวก็เสิร์ฟสีข้าวผมผมคิดแล้วว่าข้าวสีดอกอัญชันจานก็เป็นสีม่วงอาหารก็เป็นอย่างม่วงไปหมดทุกอย่างแล้วก็เขามีไฮไลท์หนึ่งคือมันมีสะพานที่เชื่อมเกาะที่บอกก่อนหน้านี้เขาบอกมีม้านั่งตั้งหมดเลยแล้วม้านั่งเนี่ยจะมีคำว่า I purple you เราก็ไม่เข้าใจแปลว่าอะไรเขาบอกว่ามันเป็นคำพูดของหนึ่งในสมาชิกวง K-pop ชื่อดัง บี ที เอส ซึ่งตั้งไว้ให้ว่าแปลเป็นไทยว่าผมหรือที่ฉัน มั่นใจรักและขอสนับสนุนคุณคือ I Purple You เกาะนี้เพราะนั้นก็เป็นเป็นเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ถ้าใครมีโอกาสท่องเที่ยวหลังจากโควิดหยุดแล้วแล้วอยากไปเที่ยวก็ไม่ไม่ไกลจากโซลเท่าไหร่นะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณไปแต่งคุณคุณไปเที่ยวแล้วคุณแต่งหัวจดเท้าหรือม่วงแล้วกันคุณได้เข้าเกาะฟรีไม่เสียตังค์อันนี้ก็ถือเป็นกิมมิคใหม่
โอ้ โอเค <chuckles>
ที่ผู้ที่สนใจอาจจะแวะไปเที่ยวเกาหลีใต้ในอนาคตนะครับก็นำมาฝากส่งท้ายในวันนี้
ฟัง
ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจมากมายสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท VOA Thai ดอท คอม หรือตาม Instagram YouTube และ Facebook นะครับวันนี้เราสี่คนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ